สวัสดีค่ะครูชื่ออุไรพรฉายากุลนะคะ หรือชื่อเล่นครูนิดนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคยค่ะ ใน ภาษาไทย เพิ่มเติมนะคะ ภาษาไทยเพิ่มเติมในบทที่2สระ อาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเอาโทษทีนะคะสระอีค่ะ ครั้ง สระอีเป็นตอนที่2นะคะ ทีนี้เรามา ทำแบบหัดกันเลยนะคะ สระอีเป็นทบทวนหน่อยนะคะสระอีเป็นสระเสียงอะไรคะเสียงยาวนะคะ จากตอนที่1นะคะ ทีนี้เรามาทำ ตอนที่2กันเลยนะคะ จากสระอีตอนที่2นักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดเติม พยัญชนะต้น ที่เป็นสระอีอะไรขาวเอ่ยข้างหลังเป็นขาวอะไรคะสระอีนักเรียนน่าจะเติมตัวอะไรไปเอ่ย สอเสือนะคะก็เป็นสออีสีสีขาว ต่อไปตัวที่2นะคะ ร้อนอะไรเอ่ยร้อนเติมอะไรดีถ้าสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ นักเรียนน่าจะเติมอะไรดี ก็เติมตัวรอเรือก็เป็นรออีบอรีบรีบร้อนนะคะ แบบหัดอันนี้ก็ยากไปสักนิดนึงนะคะผู้ปกครองต้องช่วยหน่อยนะคะ ต้องช่วยอ่าน คำแรกให้นะคะเตาอะไรเอ่ยที่ทำให้ผ้ามัน เรียบอะนะคะแน่นอนนะคะเตารีดต้องเติมตัวอะไรคะรอเรือใช่ไหมคะรออีดอรีดต่อไปนะคะ ข้างหลังเป็นบาทอะไรเอ่ยเวลานักเรียน ปอกผลไม้หรืออะไรเนี่ยใช้อะไรปอกพอปอกไม่ระวังแล้วก็จะโดนอะไรบาด มีดนะคะมออีดอมีด กออางอกลางกลางอะไรเอ่ยนกมันกลางอะไรเวลาจะบินกลางอะไรคะกลางปีกปออีกอปีก ฝาอะไรเอ่ยที่เป็นฝาน้ำอัดลมนะคะเราก็เรียกว่าฝาอะไร ฝา จีบนะคะต้องใส่ตอจอลงไปจออีบอจีบฝาจีบนะคะต่อไปนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนักเรียนต้องทำไมเส้นใต้นะคะข้างหลังเป็นเส้นนักเรียนก็เติมอะไรคะเติมขอนะคะขออีดอขีด ไปหาหมอเด็กๆกลัวมากเลยเวลาเป็นไข้ไม่สบายหมอก็จะต้องทำไมยาคะสระอีเติมอะไรไปดีฉอนะคะฉออีดอฉีดฉีดยา ขนมอะไรเอ่ยที่กินกับน้ำยาน้ำพริกนะคะ ขนมจออีนอจีนขนมจีน ตัวต่อไปนะคะ ปลายอะไรเอ่ยเวลา คน จะไต่เขาเขาเรียกอะไรเอ่ย ปีนนะคะ ปีนปออีนอปีน ปีนป่าย เมื่อกี้ขนมจีนทีนี้ขนมอะไรเอ่ยที่อยู่ตามเซเว่นรับอะไรเพิ่มไหมคะ ขนมจออีบอจีบ ขนมจีบนะคะ อันนี้แตรตอรอแอแตรทำไมแตรเอ่ย ใส่ตัวอะไรดีเอ่ย ใส่บอยไม้นะคะ เป็นบออีบอบีบ บีบแตร ทีนี้มาดูแบบหัดที่ 4 นะคะ ก็ เลือกคำในวงเล็บอันนี้ไม่ยากนะคะคำในวงเล็บแต่ว่าผู้ปกครองต้องช่วยอ่านโจทย์ให้หน่อยนะคะ เลือกคำในวงเล็บเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องมาดูที่มีคำอะไรบ้างอ่ะข้อหนึ่ง ฉันเป็นเด็กเด็กอะไรเด็กดี นักเรียนจะเติมอะไรดี ในวงเล็บข้างหลังมี2ตัวนะคะ เด็กดีสะกดยังไงนะคะ เด็กดี ก็เป็นดออีดีตัวไหนอ่านว่าดออีดีก็เลือกมาเติมเลยนะคะ ต่อไปข้อ2มาดู คุณลุงทาอะไรโต๊ะทาสีโต๊ะตัวไหนอ่านว่าสีคะสองตัวให้นักเรียนเลือกจากวงเล็บข้างหลังนะคะสองตัวสีนะคะ ต่อไปข้อ3คุณแม่ทำไมผ้าคุณแม่รีดผ้าใช้ตัวอะไรดีรีดนะคะให้นักเรียนลองสะกดดูว่ารีดใช้ตัวไหนนะคะรออีดอรีดตัวไหนเอ่ยรออีดอรีดต่อไปข้อ4ฉันกินผักผักอะไรเอ่ยผักชีไหนตัวไหนอ่านว่าชีคะมีอยู่2ตัวข้างหลังให้นักเรียนเอามาเลือกเติมนะคะชีสะกดให้ดีนะคะ ต่อไปข้อ5นกใช้อะไรบินใช้ปีกแน่นอนตัวไหนอ่านว่าปีกนะคะปีกปอ อีกอปีกเลือกข้างหลังมาเติมเลยนะคะต่อไปข้อ6นะคะ ผม ไม่ทำไมต้นไม้ไม่ปีนตัวไหนอ่านว่าปีนระหว่างข้อ5กับข้อ6นี่เหมือนกันตัวเลือกนะคะ ไม่ปีนปีนก็ต้องอ่านว่าไงคะปออะไรคะปออีนอปีนต่อไปข้อ7ดูข้อ7นะคะ ไปกันเรื่อยๆเติมทันไหมคะ นักดนตรีนักดนตรีดนตรีตัวนี้เมื่อ ครั้งที่แล้วครูก็บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นคำควบกล้ำนักเรียนจะต้องเติมสระอีที่รอเรือนักดนตรีตีกองคำไหนอ่านว่าตีนะคะตีตัวไหนอ่านว่าตีเลือกมาเติมได้เลยนะคะตออีตีเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะทำได้ไหมคะ ง่ายมากนะคะต่อไปมาดูข้อ8นะคะ เราไม่ฉีกกระดาษเล่นตัวไหนอ่านว่าฉีกเอ่ยตัวที่1หรือตัวที่2ชออีกอ ฉีกนะคะต่อไปข้อ 9 คุณน้าใช้อะไรปอกมะม่วงเอ่ยใช้มีด มีดคือตัวไหนคะดูซินักเรียนเลือกจากคำในวงเล็บสองคำมาเติมมออีดอมีดเก่งมากนะคะ ต่อไปข้อ 10 คุณพ่อรับประทานขนมอะไรเอ่ยขนมจีบตัวไหนอ่านว่าจีบคะจออีบอจีบ ยากไหมคะ ทำกันแต่หรือยังยากไหมไม่ยากเลยนะคะเลือกจากคำข้างหลังแล้วก็หัดสะกดนะคะสระอีนะคะมีตัวสะกดนะคะ ทีนี้ ก็มาหัด ดูกันว่าตัวไหนที่มันเป็นสระอีให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอีนะคะมีคำไหนบ้างเอ่ย ดูนะคะดูนี่พี่มีดาว สีสวยพราวนะน้องจ๋า ผีเสื้อที่เริงร่าบินไปมาปีกแสนสวย ชะนีมีลูกน้อยมันรีบถอยหนีภัยตาม เด็กดีนี้ใจงามจะมีความเมตตาเอ่ย บทกลอนนี้นะคะ บทกลอนนี้มาจากพศ.สิริวัลกาญจนสารักษ์นะคะ เป็นผู้แต่งครูก็คัดลอกมาจากของท่านนะคะนักเรียนก็ดูว่าที่มันมีสระอีทั้งที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะคงจะทำกันได้นะคะง่ายๆมากสระอีที่ มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ วันนี้บทที่2ของสำหรับสระ อีก็คงจะ จบไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยๆเด็กๆต้องอย่าตากฝนกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะและที่ลืมไม่ได้คือต้องล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ